อ่ะมันเป็นเนื้อมะเขือเทศค่ะไม่ใช่เลือดเอาออกสิคะ
Va?
You think that blood coming, but actually no, that from tomato.
Tomato. But my teeth hurts.
Can you teach me eat with the sticks?
Nej, ät så här.
ป๊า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 ปึกป๊าป๊าเป็นบักปึกป๊าป๊าเป็นคุณปึก บอกสิป๊าป๊าเป็นคุณปึก
ไม่รู้
Pappa mig book.
ไม่ปึก
<laughs> ป๊าป๊าไม่ปึกป๊าป๊าใช้ตะเกียบไม่เป็นค่ะ
Stark.
Mm. Sorry. Mm-mm. Yummy. Mm. Mm-mm. I love tomato.
Jag gör den där pastan till dig imorgon, Bella.
Mm.
Jag köper skam.
Mm.
เสียงอะไรระเบิดลงเหรอ
Mm. TV. Sorry. Mm. Collection.
ผักสักคำหนึ่งเอาผักคำหนึ่งตอนจบเอาผักคำเออโอ้ยลูกสาวข่อยถึกเส้นอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันจะสำลักผักค่ะ
Mm.
หัวเราะอะไร
Mm. Sorry.
สงสัยไม่จบคลิปแน่ๆเลยเจ้าค่ะ หัวเราะ ไปโดนอะไรมาถึงหัวเราะ โดนแตนต่อยเหรอ
I thinking about something.
What you thinking about?
That <laughs> one time I sing.
What can you tell me? ฮะ
One time I singing.
Same you singing.
No.
What?
You think when you singing?
No.
เอาเพลงบ่งึดจากเม็ดดูเอาจากเพลงหนึ่งเพลงบ่ งึดจากเม็ด
No, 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 never. But I can say when I eat a tomato, then I thinking that it will come out my mouth like this.
อ๋อ you หนูขำ อ๋อหนูขำที่พ่อหนูใช้ตะเกียบไม่เป็นเหรอ อ๋อหนู thinking what you singing. You thinking long.
อะไรสิ
Singing. หนูคิดเรื่องอะไรนะ คำที่พ่อใช้ตะเกียบไม่เป็นแน่เลย จึงเป็นหัวอีหยัง ป้าป้านานาชวนป้าป้านานาพี่พี่เพื่อนๆกินผักกับหนูนา ที่หลายๆท่านพี่ๆเพื่อนๆไม่กิน ผักสด
ปีปี
เพื่อนพี่ๆเพื่อนๆ ไม่ใช่ปี้ปี้
Va?
พี่ๆเพื่อนๆ
ปีปี
ไม่ใช่ปูนิอีปิ
ปี
ปูนีบอีปิอีปิอีปิเก็บลายคันได้ยินเพลงนี่หัวสักแงกแงกแงก
มันเจ็บที่ปี
เก็บปูหนีบอีปิอีปิอีปิเกือบตาย มาเอาอีปิอีปิอีปิแน่อาย
มันไม่อยากตาย
<laughs> ปูหนีบอีปิอีปิอีปิเก็บลายมาเอาอีปิฟังเพลงปูหนีบอีปิหัว สะอิดสะอ่อยเลยตั้งแต่ปูหนีบอีปิขึ้นใหม่ๆหัวสักเนี่ยสักยันกับอีน้องยนนะ คลิปนี้ก็4 นาทีแล้วไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะกินผักคำสุดท้ายแล้วก็ไปนะคะทีนี้ อันนี้ที่มีประโยชน์ก็กินตามกับแม่หนูนากับน้องหนูนาก็ได้นะคะป้าปานานา อันไหนที่มีประโยชน์ก็ทานไปนะคะ คำสุดท้ายแล้วก็เราสวัสดีไปกันแล้ว แล้วเราก็กินข้าวกัน Last vegetable, then we say bye bye.
I'm full. I'm full.
Okay, full. โอ้ this salad.
I have to say bye now.
โอเค one more then finish แล้ว เอาคำนี้แม่ม้วนให้แม่ม้วนให้แม่ม้วนให้
No, do I have to eat?
อ่ะแม่ม้วนให้
No, you can eat.
ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
No, this is. Okay.
บ๊ายบายสวัสดีค่ะนะคะ
Bye bye, Sawadee. Thank you guys for watching my video. Hope you watch my YouTube channel till I grow up, and I mean my mom and my mom's channel and my
Yeah.
channel. <clears throat> Yeah. Have a good day. Bye bye.
Bye.